สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาที่ บ้านพร้อมเพียงนะครับ เดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ นี่มาดูบรรยากาศนะครับ ทางเข้า ต้นไม้เพียบนะครับ ในพี่สาวปลูกเอาไว้นะครับ สองด้านข้างทางนี้ก็จะมีต้นไม้เยอะแยะไปหมดเลย นะครับ เดี๋ยวผมพาดูทีละมุมทีละมุมนะครับ วิดีโอนี้อาจจะยาวหน่อย นะครับ บนเนื้อที่ประมาณหนึ่งไร่นะครับ เดี๋ยวเรามาดู นะครับ จำหน่ายพืชผักทุกชนิดครับ คือปลูกทุกอย่าง นะครับ สังเกตต้นไม้ที่พี่สาวปลูกทั้งหมดเลยนะครับ นะครับ นะครับ นี่เป็นบริเวณบ้านนะครับ แล้วก็ มีกล้วยทับด้วยนะครับ กล้วยทับบ้านพร้อมเพียงอร่อยนะครับ เดี๋ยวผมหาทางเปิดให้ดู <laughs> น่าเปิดด้านไหน <laughs> เปิดด้านไหนอ่ะ โอเค นะครับ ที่ เอ่อ นำที่มาปิดเนี้ยคือคือการแมลงนะครับ หรือพวกกลุ่มแมลงวันกลุ่มแมลงเนี้ยครับ เพราะว่าเราไม่ได้ไม่ได้ใส่สารกันบูดเนาะ เดี๋ยวให้ดูนะครับ นี่บริเวณบ้านนะครับ พี่เขยกำลังเดินลงมา ด้านข้างจะเป็น ห้องเก็บของ พี่สาวทำห้องเก็บของแยกเอาไว้ ครับ นางชอบกล้วยไม้มาก อันนี้บัว เข้าข้างใน เปิดให้หน่อยหน่อย นะครับ นี่พาไปดูข้างในนะครับข้างในสวน อุ้ยนี่ ฝรั่งนะครับ ฝรั่งออร์แกนิก ได้ชิมรสชาติแล้วอร่อยมาก รสชาติหวานกรอบ คือมาที่นี่ไม่ต้องกังวลครับเก็บกินได้เลย ไม่ต้องล้างก็ได้อันนี้คือไก่บ้านนะครับ ที่พี่สาวกับพี่เขยได้ทำการ เลี้ยงไว้นะครับเราแอบมาดูหน่อย เนี่ยพื้นที่ก็คือปล่อยในสวนเลยนะครับ เลี้ยงไก่ เราไปดู เล้าไก่ นะครับที่เพิ่งสร้างเสร็จ ก็คือแยกสัดส่วนว่าต้องอยู่ยังไงอะไรยังไงนะครับให้ไก่คือไก่ก็จะไม่เครียดนะครับ เดี๋ยวจะมีจำหน่ายทั้งพันธุ์ไก่เนื้อและก็ไก่ไข่ด้วยนะครับ แดดแรงนิดนึงเดี๋ยวไปตรงนี้ อันนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูกัน นี่นะครับ พี่สาวรับทำพี่สาวพี่เขยนะครับรับ สร้าง บ้านสร้างเล้าเป็ดเล้าไก่นะครับ นี่ครับ นี่เราทำ ตะข่ายอย่างเงี้ย กันเอาไว้นะครับ แล้วก็จะมีที่ให้น้ำ ตอนนี้ไก่ออกไปข้างนอกหมดแล้วเรามาดูที่พักของเขาเฉยๆนะครับว่าน่าอยู่นะ นี่รองรังไก่เรียบร้อย นะครับ ข้างในข้างนอกจะมีอาหารให้ตลอดนะครับ นี่นะครับ ก็จะมีแม่ไก่บางส่วน แล้วก็ลูกไก่นะครับ อันนี้ไก่มันก็ตื่นเรา โอเค เพื่อนๆลองติดตามได้เลยนะครับพี่สาวเนี่ยมีการ พัฒนาสวนตรงนี้มาได้หลายปีแล้วครับ พืชผักทุกชนิดใช้ได้ใช้งานได้หมด แล้วก็มีธนาคารน้ำด้วยนะครับ ที่ให้อาหารไก่ พืชก็จะมีตั้งแต่ ผักนะครับ ผักที่เก็บได้รายวันรายสัปดาห์รายเดือนแล้วก็รายปีนะครับอย่างมะม่วงนี่ก็ปลูกไว้ เยอะมาก แล้วก็หลักๆเลยพี่สาวจะทำก็คือ เลี้ยงมดแดงครับ แป๊บหนึ่งนะพอดีพี่สาวเขาไม่ว่างตอนนี้กำลังแพ็คของให้ผมกลับ เข้าเมืองนะครับ มีกระท้อนมี คือบริเวณรั้วบ้านนี้เราจะทำ เนี่ยครับ เป็นรั้วกั้นทั้งหมดเลยเห็นปะ คือไก่ก็จะอยู่ข้างในนี่แหละครับ เป็นส่วนใหญ่ก็คือ มีถนนล้อมรอบบ้านฉะนั้นก็ ป้องกันเนาะเผื่อเวลาไก่ออกไปโดนรถเฉี่ยวชนมา ขนุนนะครับทองประเสริฐ ไม่กี่ปีก็เก็บผลผลิตได้แล้ว มะกอกนะครับสะเดาสะเดาทวาย พี่สาวเริ่มตัดแล้วเริ่มเก็บยอดแล้วครับ ดูมะม่วงหน่อย อันนี้มะม่วงครับน่าจะ สองสามปี ดกมาก นะครับเดี๋ยวลงเพจให้ครับเพราะว่า พี่สาวก็มีเพจนะครับบ้านพร้อมเพียงเดี๋ยวพี่สาวจะลงให้นะครับ มีหลายอย่างเรากั้นรั้วสำหรับ ให้ไก่อยู่ในบริเวณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดู อย่างอื่นด้วยเห็นเพื่อนๆถามมาว่ากล้วยทับบ้านพร้อมเพียงอร่อยแค่ไหนนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะ ครับอยู่กันนะครับสองตายายนะครับมาเยี่ยมชมได้ มาทานอาหารที่นี่ได้ <laughs> แวะมาเยี่ยมชมก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ มาดูงานดูพื้นที่ เดี๋ยวไปดูกล้วยทับกันดีกว่า นะครับ อ๋อฝรั่งเพิ่งเก็บมีลูกค้าสั่งออเดอร์มานะครับเนี่ย อันนี้ฝรั่งที่เราเข้าไปดูเมื่อกี้นะครับ ลูกจะไม่สวยแต่รสชาติอร่อย อันนี้แม่กำลังทำกล้วยทับเหรอ
คือครับ บ้านพร้อมเพียง
นี่นะครับ ก็จะซีนใส่กล่อง
บรรจุขายกล่องละสิบบาท
กล่องละสิบบาทเองครับนี่อ่ะน่าทานมาก
เมื่อก่อนปล่อยปล่อยให้กล้วยสุกทิ้งเต็ม <laughs> ทุกวันนี้ไม่ต้องแล้ว
อ่าเราเป็นการแปรรูปอาหารนะครับ สะอาดสะอาดน่ากินนะครับ เราก็ต้องชิมเป็นมารยาท
<laughs>
<laughs> อะไรเราขอไปดูตรง
ธนาคารน้ำ
ธนาคารน้ำด้วยนะครับ
ตรงหลังบ้าน
เดี๋ยวให้ดูมะนาวก่อน นี่เก็บไปประมาณในชุดแล้วนะครับ
พริกไทยก็มีนะ
เนี่ยดกมาก เดี๋ยวดูพริกไทย ดูแค่อันตัวอย่างก็พอในสวนไม่เข้าแล้วร้อน เนี่ย ชาซีรอนครับ อืมอร่อยจริงๆด้วย คือผมพยายามถ่ายอันที่ใกล้ๆมือนะครับวิดีโอจะได้ไม่ยาวมากนะครับ ครับ แล้วก็มะนาวนะครับเดี๋ยววัดดูกับกำปั้นผมนะครับ ก็ดูเอาเองว่าลูกใหญ่แค่ไหนนะครับนี่ยังไม่โตเต็มที่เนาะ ดู <laughs> ดูนะครับ เดี๋ยวเพิ่งเข้าใจผิดว่าเป็นส้ม นี่คือมะนาว ลูกใหญ่มาก ดกมากด้วย ดู เนี่ย แบบ เยอะมากๆครับ บรรยากาศ เพื่อนๆคนไหนอยากจะสร้างบ้านนะครับบ้านไม้บ้านทรงไทย ทรงไทยประยุกต์อันนี้ของพี่สาวเป็นทรงไทยประยุกต์นะครับคือสร้างตาม เขาเรียกนะบรรยากาศที่จะใช้งานจริงๆ อันนี้ปลูกผักสวนครัวเล็กๆน้อยๆทำกับข้าว เราไม่ได้ซื้อนะครับส่วนใหญ่ก็จะ ประมาณนี้
ที่ไหนถนนเลย
อ่าอันนี้ด้วยครับ ปลอดสารพิษครับไม่ต้องกังวลไม่ต้องกังวลทั้งอ่า ทั้งสวนเนี่ยกินได้หมดทุกอย่างนะครับ ดู นะครับโอ้ อันนี้เป็นโรงสีเดิมของเรานะครับเมื่อก่อนเมื่อสิบปีที่แล้วเรามีโรงสีอยู่ตรงนี้นะครับเราก็รื้อออกเพราะว่า อายุการใช้งานเนาะก็ต้องปรับเปลี่ยนไปตามพื้นที่ นี่นะครับ เพื่อนๆคนไหนชอบชีวิตเกษตรนะครับก็ลองมาดูเนาะ เป็นไอเดียอีกอันนึงดีกว่า มาแชร์กันมาอวดให้ดูว่าเอ้ยเราทำได้นะ เออ ว่าพื้นที่ไม่เยอะแต่ว่า ใช้ประโยชน์ได้เต็มที่นะครับ ทุกคนบอกเอ้ยเอาน้ำมาจากไหนเดี๋ยวไปดูกันนะครับ
นี่ไงบอก
สองคนครับโบกกล้องหน่อย โบกกล้องหน่อยโบกกล้องหน่อยสองคน <laughs> สองคนตายายนะครับอยู่บ้าน <laughs>
อุ้ยตายแล้ว
ตายายเลยเหรอ ทั้งตายายก็สู้ครับ
มาเยี่ยมมาทานกาแฟที่นี่ได้ครับเผื่อเข้ามาเยี่ยมชม
เชิญครับขอเชิญ
มาทานกล้วยมาหาซื้อของไปฝาก จะจัดกระเช้าผลมงผลไม้อะไรก็มาคุยกันนะครับ
ขนมก็มีหน่อยเดินไป
ตามไปชมเอ่อธนาคารน้ำหน่อย
แล้วกัน มีคนสนใจธนาคารน้ำกันเยอะมาก เพราะว่า
นี่ครับตรงนี้
นี่นะครับ น่าจะเข้าไปถึงไหมเนี่ย แป๊บนึงนะครับไม่เก่งในด้านการตัดต่อวิดีโอใดๆทั้งสิ้น อันนี้เป็นเรียวนะครับเรียลไทม์ โอเค อันนี้คือธนาคารน้ำครับน้ำที่ใช้ในการซักผ้านะครับที่ใช้ในครัวเรือนก็จะไหลลงมาอยู่ที่นี่ บริเวณนี้ก็จะแห้งหมดเลย นี่เป็นท่ออากาศ นะครับ แล้วก็เห็นบริเวณนี้ก็จะมีพื้นที่ต่ำกว่าบริเวณรอบข้าง ทำให้น้ำที่ ใช้ในครัวเรือนเนี่ยไหลลงมาอยู่บริเวณนี้น้ำก็จะอิ่มอยู่บริเวณนี้ทั้งหมดเลยครับ เนี่ย นะครับ เดี๋ยววิธีการ ทำธนาคารน้ำเดี๋ยวพี่สาวจะลงใน YouTube ให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่า ตรงเนี้ยมันพี่สาวเริ่มทยอยทำหลายที่แล้ว ดูนะครับนี่ไม่ได้รดน้ำนะครับดูกล้วย โอ้
ต้นหมากต้นกล้วยต้น
ต้นต้นมะนาว
ขนุนมะนาว
ขนุนแบบ ต้นใหญ่ๆมาก นี่นะครับ
ดูลำลำไย ไฟดำสีเป็น
นี่นะครับคือรู้เลยว่าขนาดพื้นข้างบนแห้งแต่ว่าใต้ดินเนี่ย อุ้มน้ำนะครับ บอกเลยอุ้มน้ำมาก ตอนนี้ขยายทำไปหลายจุดแล้ว ให้ดูตัวอย่าง เดี๋ยวเราไปดูขนุนกันนะ โอ้ย นะครับ ที่บอกว่าพื้นแห้งสังเกตนะครับ เนี่ยไม่มีน้ำนะครับ แต่ดูใบนะครับมันวาว ขนุนลูกใหญ่
บรรยายเป็น
นี่นะครับ ดูมะนาวนะครับ ตรงนี้เดี๋ยว เพื่อนๆถ้าสนใจในส่วนรายละเอียดเดี๋ยวจะมีช่อง YouTube นะครับเดี๋ยวพี่สาวเขาทำช่อง YouTube เดี๋ยวเขาจะถ่ายให้ดูว่าเมื่อก่อนเนี่ยคือเราทำ ทำเกษตรเมื่อก่อนก็จะเหนื่อยทุกวันนี้ไม่เหนื่อยแล้ว
ถนนไอ้ผักหวาน
อ่ามีผักหวานป่า นะครับ สั่งได้หมดนะครับของพวกนี้มันมีตามเป็นช่วงเวลาอยู่แล้ว เนี่ยต้นใหญ่มากนะครับต้นผักหวานนะครับ เนี่ย สองสามต้นเลย อันนี้คือต้นใหญ่ ที่อยู่เดิมแล้ว แล้วก็จะมีต้นเล็กๆนี่ คือบางท่านบอกว่ามีต้นใหญ่แล้วไม่มีต้นเล็กเหรอมีครับเนี่ย ต้นเล็กๆก็มี
แล้วพวกลำไยไอ้พวกไอ้มะไฟพวกนี้มันต้องรดน้ำเลย
เนี่ย พวกมะไฟพวกผลไม้ในสวนเนี่ยแทบไม่ต้องรดน้ำเลยครับเพราะว่า มีธนาคารน้ำเดี๋ยวเพื่อนๆสนใจศึกษาก็ทักมา หรืออยากเข้ามาดูงานมาดูวิธีการทำเข้ามาติดต่อได้นะครับ เยอะครับผมพูดไม่หมดหรอกครับเนี่ยในวิดีโอเนี่ย ให้ดูแบบบริเวณ background คร่าวๆก่อน ปลูกทุกอย่าง เดินไปตรงไหนก็คือแบบมีแต่ต้นไม้ใบหญ้าเขียวไปหมดเลยครับ นี่ นะครับอันนี้เป็นไผ่ตรงนะครับ เก็บได้ตลอด มะม่วงนะครับ ต้นข่าต้นตะไคร้ เยอะมากครับเดี๋ยวเราไปดูบ้านนะครับ เห็นทุกท่านบอกว่า อยากสร้างบ้านสวนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน ไปดูรูปทรงบ้านเนาะบ้านพี่สาวที่สร้าง เราไปดูพื้นที่ข้างในดีกว่า อุ๊ยแดดร้อนเหลือเกิน นะครับ นี่ครับให้ดูบรรยากาศ ก็สำหรับเพื่อนๆที่ ชอบบรรยากาศนะครับ ก็เข้ามาติดตามที่เพจเราได้นะครับ ก็ขอฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับท่าน เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวจะลงเบื้องต้นให้ขอบคุณครับ